สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุริเทพรักบัว ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลเมืองสวรรคโลกครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจนะครับ ต่อประเด็นท้าทายในการจัดการเรียนการสอนวิชากิจกรรมชุมนุมดนตรีสากลนะครับ ประวัติการศึกษานะครับ จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะดุริยางคศาสตร์จากมหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาดนตรีคลาสสิกครับ ภารกิจและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียนนะครับ ในด้านการเรียนการสอนเนี่ยมีหลักๆอยู่สองข้อนะครับ ข้อแรกก็คือการจัดการเรียนการสอนตามตารางสอนนะครับ เป็นการสอนในคาบเรียนปกตินะครับ และข้อสองก็คือการฝึกซ้อมควบคุมวงโยธวาทิตและวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนนะครับสำหรับแรงบันดาลใจนะครับ ต่อประเด็นท้าทายของผมก็คือ เป็นการจัดการเรียนการสอนในวิชากิจกรรมชุมนุมดนตรีสากลครับ เพราะว่ากิจกรรมชุมนุมดนตรีสากลนะครับมีมีอยู่สองวงหลักๆก็คือวงโยธวาทิตและวงดนตรีลูกทุ่งนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่อยู่นอกเหนือจากคาบเรียนปกตินะครับ และกิจกรรมวงโยธวาทิตและวงดนตรีลูกทุ่งเนี่ยเป็นกิจกรรมที่จะต้องคอยบริการหน่วยงานราชการต่างๆ รวมถึงภาคเอกชนด้วยนะครับ เวลาเวลามีงานติดต่อมาวงโยธวาทิตและวงดนตรีลูกทุ่งจะต้องมีความพร้อมอยู่เสมอในการบริการนะครับ ในการออกแสดงต่างๆนะครับ ประเด็นท้าทายของผมเนี่ยนะครับเกิดจากอุปสรรคและสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ในการจัดกิจกรรมชุมนุมดนตรีสากลเลยนะครับ สิ่งแรกที่พบเห็นเลยก็คือนักเรียนเนี่ยมีการพัฒนาทักษะได้ช้านะครับ เนื่องจากกิจกรรมชุมนุมดนตรีสากลเป็นกิจกรรมที่ไม่มีการตัดเกรด เมื่อไม่มีการตัดเกรดเนี่ยนักเรียนก็จะขาดความกระตือรือร้นนะครับ ขาดความสนใจในการพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีให้ให้ดีเพียงพอนะครับ ข้อสองก็คือนักเรียนสนใจอยากเล่นดนตรีเนี่ยมากนะฮะสนใจเป็นจำนวนมาก แล้วก็พัฒนาไม่ทันรุ่นพี่ๆ พอพัฒนาไม่ทันกันเนี่ย การรวมวงบรรเลงด้วยกันก็ทำให้เกิดปัญหาไม่สามารถบรรเลงด้วยกันได้ เพราะว่าฝีมือของนักดนตรีมีความแตกต่างกันสูง อันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับที่ พัฒนา ทักษะทางด้านดนตรีไม่ทันกันนะครับ ก็จะเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับ ข้อสามก็คือมีรายการการออกแสดงในแต่ละปีเนี่ย มีหลายหลายรายการมาก มีหลายกิจกรรมมากนะครับ ทั้งวงโยธวาทิตและวงดนตรีลูกทุ่ง เมื่อนักเรียนเนี่ยพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีได้ช้า การออกแสดงก็จะทำให้มีปัญหา แสดงไม่ได้หรือแสดงได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ และอุปสรรค ข้อสุดท้ายก็คือคุณครูดนตรีสากลมีคนเดียวนะฮะ การฝึกฝนนักเรียนเป็นจำนวนมากเนี่ยเลยทำได้ ช้าแล้วก็ ดูแลได้ไม่ทั่วถึงเท่าที่ควรนะครับ แรงบันดาลใจของผมนะครับ สู่ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชากิจกรรมชุมนุมดนตรีสากล โดยการใช้ ซี พี เอฟ โมเดลจัดการวงดนตรีนะครับ ซี พี เอฟ โมเดลเป็น รูปแบบการจัดการวงดนตรีนะฮะ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ C ก็คือ Command เป็นวิธีการสั่งการแบบ Top to Down นะครับ โดยคุณครูเนี่ยก็จะมอบนโยบายสั่งการไปที่รุ่นพี่และรุ่นพี่นำไปสู่รุ่นน้องในการปฏิบัตินะครับ P ก็คือ Practice เป็นการฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านดนตรี แล้วก็ระเบียบวินัย ภายในกิจกรรมดนตรีนะครับ ก็ใช้ วิธีการ แบบตัว C ก็คือคุณครูเนี่ยก็จะมอบนโยบายให้กับรุ่นพี่ให้นำไปฝึก ปฏิบัติกับรุ่นน้องนะครับ เป็นวิธีการแบบพี่สอนน้อง หรือพี่ดูแลน้องนั่นเองนะครับ โดยมีการจัดตารางการฝึกซ้อมอย่างชัดเจนสม่ำเสมอนะครับ ใช้แบบฝึกหัดที่ได้มาตรฐานสากลนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ F นะครับ F ก็คือ Family นะครับ เป็นระบบ การปกครองวงดนตรีนะครับ ซึ่งมีนักเรียนร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเนี่ย นะครับ ถ้า ไม่มีความใกล้ชิด ดูแลไม่ทั่วถึงได้ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ย นักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะเกิดปัญหานะครับ เกิดปัญหานักเรียนจะไม่เกิดความรักความสามัคคีในวง ดังนั้นความเป็นครอบครัวนะ ความเป็น Family ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ และเป็นอีก ข้อหนึ่งนะครับที่นำมาเป็น โมเดลในการจัดการวงดนตรีนะครับ การสั่งการที่ชัดเจนจากครูสู่รุ่นพี่ไปสู่การปฏิบัตินะครับ นอกจากรุ่นพี่ จะได้ฝึกความเป็นภาวะผู้นำรุ่นน้องได้ฝึก ภาวะผู้ตามแล้วเนี่ย นะครับ ฝึกได้ตามมาตรฐานสากล ระเบียบวินัยต่างๆก็ได้สอดแทรกเข้าไปนะไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบนะความอดทนความเคารพกันระหว่างเพื่อนกับเพื่อนระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องและก็ระเบียบวินัยในการเดินแถวต่างๆของวงโยธวาทิตนะครับ P นะฮะการฝึกซ้อมอย่างเป็นระบบและสม่ำเสมอ นะครับเราก็จะฝึกซ้อมใน คาบเรียนวิชาชุมนุมซึ่งมีอยู่สัปดาห์ละหนึ่งคาบนะครับในวันศุกร์คาบสุดท้ายและนอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีเวลานอกเหนือจากเวลาเรียนปกติก็คือช่วง ก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้า เจ็ดโมงครึ่งนะครับจนถึง แปดโมงรุ่นพี่ก็จะเป็นผู้ดูแลในการฝึกซ้อมน้องๆนะครับ แล้วก็หลังเลิกเรียนนะครับช่วง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ จนถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ รุ่นพี่ก็จะมีส่วนสำคัญนะครับเป็นสตาฟให้กับคุณครูในการแยกย้ายในการกระจายไปสอนน้องในเครื่องมือต่างๆนะครับเพื่อให้น้องเนี่ย ได้พัฒนาทักษะทางด้านดนตรีอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ทั่วถึงนะครับแล้วก็จะทำให้ พัฒนาได้เร็วนะครับ ดังนั้นการฝึกซ้อมนอกเหนือจากการ เรียนในคาบเรียนปกติเป็นเรื่องจำเป็นมากสำหรับกิจกรรมชุมนุมดนตรีสากลนะครับไม่ฉะนั้นจะไม่สามารถพัฒนานักเรียนให้มีทักษะทางด้านดนตรีให้ดีพอในการรวมวงในการออกแสดงหรือรับงานต่างๆได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ F นะครับ Family นะฮะ เป็นการดูแลปกครองนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมอย่างใกล้ชิดอย่างทั่วถึงนะครับในทุกๆเย็นหลังเลิกซ้อมเนี่ยนักเรียนจะมีนักเรียนบางส่วนที่บ้านไกลนะฮะคุณครูก็ต้อง ขับรถไปส่งนักเรียนให้ถึงบ้านนะ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ความไว้วางใจของผู้ปกครองเป็นหลักจะมีการประสานงานกับผู้ปกครองนักเรียนกลุ่มนี้อยู่เป็นประจำสม่ำเสมอและตลอดเวลานะครับผู้ปกครองก็จะโทรมาถามที่คุณครูอยู่ในทุกๆวันว่านักเรียนได้เดินทางกลับถึงบ้านหรือยังออกมาจากโรงเรียนหรือยังอย่างเงี้ยเป็น เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอันนี้คือ Family นะครับ นอกจากนั้นนะครับนักเรียนก็จะถูกปลูกฝังให้เคารพคุณครูเคารพรุ่นพี่นะครับมีความรักกลมเกลียวสามัคคีกันในหมู่คณะนะครับ ผลจากการใช้ ซี พี เอฟ โมเดลนะครับก็คือนักเรียนเนี่ยมีการพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีที่ดีขึ้น นะครับ วงโยธวาทิตและวงดนตรีลูกทุ่งสามารถออกแสดงงานในโอกาสต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในปีปีหนึ่งเนี่ย ทั้งวงโยธวาทิตและวงดนตรีลูกทุ่งของเราเนี่ยออกแสดงใน ประมาณ เป็น จำเกินกว่าหนึ่งร้อยงานนะฮะต่อหนึ่งปีนะครับซึ่งถือว่า เป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับ สามก็คือกิจกรรมชุมนุมดนตรีสากลเนี่ยก็ได้ระบบที่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือ ซี พี เอฟ Model ในการบริหารจัดการวงดนตรีนะครับ ในปีการศึกษาต่อๆไปก็จะมีการพัฒนาระบบนะครับ ให้มีประสิทธิภาพในการจัดการวงดนตรีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือภาพตัวอย่างนะครับ กิจกรรมวงโยธวาทิตนะครับ ซึ่งผ่านกระบวนการการใช้ ซี พี เอฟ Model มาการมาใช้ในการจัดการบริหารวงดนตรีนะครับ ก็จะมีการออกงานต่างๆนะอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับ กิจกรรมวงดนตรีลูกทุ่งนะครับ เราบริการชุมชนด้วยนะครับ รับงานการแสดงต่างๆนะครับ และผลพลอยได้ที่นักเรียนได้รับจากการออกแสดงต่างๆ ก็คือรายได้ระหว่างเรียนที่ผู้ที่มาติดต่อให้เราไปทำการแสดงเนี่ยก็จะมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน นักเรียนก็จะมีทุนการศึกษานะครับ ใช้ในการศึกษาใช้ในกิจกรรมทางการศึกษาใช้มาโรงเรียนใช้เป็นค่าขนมนะครับ ซี พี เอฟ Model เป็นระบบการจัดการวงดนตรี ซึ่งเป็นการพัฒนานักเรียนให้มีทักษะทางด้านดนตรีที่ดีนะครับ และทำให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นคุณค่าของการเล่นดนตรี เห็นประโยชน์ของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการซ้อมดนตรีหลังเลิกเรียนนะครับ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้นักเรียนเนี่ยเมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกไปจะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นในระดับอุดมศึกษาก็สามารถไปศึกษาต่อในคณะดนตรีได้นะครับ จะเป็นครุศาสตร์ดนตรีหรือมนุษยศาสตร์เอกดนตรีก็ได้ และนักเรียนปัจจุบันที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ ก็จะมีรายได้ระหว่างเรียน สิ่งเหล่านี้จะทำให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อดนตรี ต่อวิชาดนตรีนะครับ สร้างคุณค่าให้นักเรียนให้นักเรียนเห็นคุณค่าในตนเอง และเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพนะครับ มีความสามารถพิเศษติดตัว และเป็นบุคคลที่มีประโยชน์นะครับดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับสำหรับแรงบันดาลใจและประเด็นท้าทายของผมนะครับ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ